ค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาจัดกระเป๋าเดินป่ากันนะคะ ก็ทริปที่เราจะไปก็คือโบลาเวนค่ะหรือลาวใต้ที่ซื้อทริปนะคะ private trip กันไปกับที่ทำงานนะคะ ก็เขาให้น้ำหนักกระเป๋าว่าคนละ 5 กิโลก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกระเป๋ากันค่ะ ที่จะเอาไปนะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ใบนะคะใบแรกก็คือเราจะให้ลูกหาบเนี่ยหาบไปนะคะ กับอันที่ 2 ก็คือแบก backpack ไปเองนะคะเราจะให้เขาอะแบกไปเนาะประมาณ 10 กิโลเอาพวกถุงขยะนะคะ เอาใส่เข้าไปในกระเป๋าก่อนเพื่อป้องกันการที่แบบว่ามันมีน้ำซึมเข้าไปแบบโดนของเราหรือเสื้อผ้าเรานะคะอันนี้จะเขาบอกว่าในตอนที่ซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80 ลิตรก็ไม่รู้ว่ามันใส่ถึงหรือเปล่าแต่ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะคะ คือจะเป็นเก้าอี้นะคะเก้าอี้พกพาเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงมีฝาปิดนะคะ ก็คือว่าจริง ๆ แล้วมันคือเก้าอี้เอาไว้แบบว่า นั่งถ่ายหรือว่านั่งเข้าห้องน้ำเก้าอี้พกพานะคะเก้าอี้ห้องน้ำพกพา ซึ่งที่โบลาเวนอ่ะเขาไม่มีห้องน้ำมันเป็นแบบว่าป่าธรรมชาติก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าซื้อเผื่อไปเผื่อแบบว่าเข้าห้องน้ำนั่งไม่สะดวกนั่งย่อนานๆไม่สะดวกอย่างเงี้ยก็เอาไปเผื่อไว้ให้ทีมงานด้วยนะคะ ถัดมานะคะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าต่างๆ เสื้อผ้าก็เป็นชุดนอนชุดแบบว่าเดินป่าขากลับชุดกลับอะไรแบบนี้แล้วก็ชุดสำรองนะคะ อันนี้แล้วก็รวมถึงพวกแบบว่า เสื้อกันลมนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรถุงฉี่พกพารวมถึง ผ้าเช็ดตัวแบบแห้งเหมือนผ้าอาบน้ำแบบแห้งนะคะ อันนี้ก็จะ เอาพกไปด้วยนะคะ โบลาเวนเนี่ยที่เราไปเนาะอย่างที่บอกก็คือเป็น private trip เราก็เลยไม่ได้เอาของไปเยอะเหมือนแบบภูสอยดาวที่เราต้องเอาอาหารไปเอาขนมนั่นนู่นนี่ไปแบบเยอะนะคะ ที่นู่นน่ะก็คือว่าแม่เช่าเต็นท์ที่ลองนอนนะคะ ก็คือว่าแค่เอาเสื้อผ้าแล้วก็ถุงนอนไป แล้วก็แบบของที่จำเป็นไป อาหารเขาก็มีให้ครบนะคะ ก็เลยของที่เอาพกไปอ่ะไม่ได้เยอะมากอะไรมากมายนะคะ ก็มีเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เก้าอี้นั่ง แล้วก็เดี๋ยวมีถุงนอนนะคะ แล้วก็อาจจะมีพวกเสื้อกันฝนนิดหน่อยนะคะ ของชิ้นถัดไปนะคะ จะเป็นถุงนอนนะคะ อันนี้เราจะเอาถุงนอนไปกับผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มแบบน้อยๆ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะไม่ได้หนาวอะไรมากมายนะคะ ก็เลยว่าจะเอาถุงนอนไปอันนึงแล้วก็ผ้าห่มไปแค่นั้นนะคะ คือเสร็จแล้วค่ะก็จะเหลือของพ่อเฟรมอีกนะคะ ก็จะมีที่ว่างอยู่ เดี๋ยวก็รอพ่อเฟรมจัดกระเป๋านะคะ แล้วก็จะเอาใบนี้ไป ส่วนที่เหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำไม้โพครีมกันแดด เครื่องอาบน้ำเนี่ยก็จะไปไว้อีกกระเป๋านึงซึ่งนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ จัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย